เรื่องราวในวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของสาวชาวอเมริกันที่ทำงานเป็นครูอยู่ประเทศไทยมาแล้ว สี่ ปี ตัวเขาเนี่ยนะครับได้ออกมาเผยชีวิตในประเทศไทยว่ามันไม่เหมือนที่เขานั้นคิดเอาไว้ก่อนที่จะมาถึงที่นี่เลย ซึ่งเขานะครับจะพูดอะไรถึงประเทศไทยบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ โดยการให้สัมภาษณ์สาวชาวอเมริกันรายนี้เนี่ยนะครับก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งเขาก็ได้เล่าว่าจุดเริ่มต้นของการมาประเทศไทย เริ่มจากการที่เพื่อนของเขาได้มาเที่ยวในประเทศไทยเป็นเวลา หก สัปดาห์ในก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียนจบพอดี เพื่อนของเขาจึงแนะนำว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่น่าอยู่มากๆ และตัวของเขานั้นก็น่าจะชอบ ประเทศไทยน่าจะเหมาะกับเขามาก และเพื่อนเนี่ยก็ได้แนะนำให้เขาลองหางานสอนในประเทศไทยดู ซึ่งในตอนนั้นนะครับเขาก็สนใจเป็นอย่างมาก และตกลงที่จะลองมาทำงานในประเทศไทย จากนั้นสาวอเมริกันรายนี้เนี่ยครับเขาก็ได้เริ่มเดินทางมาในประเทศไทย ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า โดยเขาเนี่ยได้ให้บริษัทจัดหางานสอน พร้อมทั้งจัดการเรื่องของวีซ่าให้เขาทั้งหมดเลย ในตอนแรกนะครับเขาก็เป็นครูที่โรงเรียนสอนภาษาธรรมดา ก่อนที่จะมาเป็นครูสอนภาษาที่โรงเรียนนานาชาติ โดยรายได้ของเขาในตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อเดือน และเขานั้นก็ยังได้เล่าถึงชีวิตของเขาเองนะครับในการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ ว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้วในตอนที่เขาเนี่ยมาประเทศไทยในครั้งแรก มันแตกต่างจากชีวิตในอเมริกันของเขามาก ที่ประเทศไทยเนี่ยมีความแตกต่างกันมาก และการใช้ชีวิตนั้นก็น่าตื่นเต้น ชีวิตของเขาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ดีที่สุดที่จะสามารถอยู่ได้เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งใดๆเลย ที่นี่เนี่ยมีโอกาสมากมายที่จะได้พบเจอเพื่อนฝูง เขาเนี่ยชอบที่นี่มาก และเขาก็คิดว่าตัวเขานั้นได้พบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ต้องการจริงๆ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ตลอดระยะเวลานะครับที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อเลย ที่ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรให้ทำเสมอ และมีสิ่งใหม่ๆให้ทำ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก และอีกสิ่งที่เขาเนี่ยรู้สึกชอบมากๆก็คือ เขาไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยในประเทศไทยเลย ไม่เคยกังวลเกี่ยวกับการเดินไปรอบๆ แม้ว่ามันจะเป็นในเวลาตอนกลางคืนก็ตาม ตัวเขาเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะครับที่จะเดินไปไหนมาไหนคนเดียว ประเทศไทยเนี่ยแตกต่างจากสหรัฐอเมริกาโดยสิ้นเชิง เพราะในสหรัฐแล้วเขาเนี่ยไม่กล้าแม้แต่จะไปไหนมาไหนคนเดียว สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าประเทศไทยมีความปลอดภัยมากกว่าในอเมริกาก็คือ ในประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่สัมพันธ์กันมากกว่า และก็คนในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่เอาแต่ใจตัวเอง มีความเป็นปัจเจกบุคคลน้อยกว่า เพราะงั้นคนไทยเนี่ยจึงใส่ใจทุกคน มันทำให้รู้สึกเป็นชุมชนมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ผู้คนเนี่ยจะคอยช่วยเหลือคุณเสมอ มันทำให้เขาเนี่ยนะครับสบายใจเมื่ออยู่ที่ประเทศไทย และเขาก็ยังได้พูดถึงงานอดิเรกของเขาที่ชอบทำในประเทศไทยอีกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยชอบการชกมวยเป็นอย่างมาก ชอบมวยไทย ที่ยิมเนี่ยเขาก็ได้พบกับผู้คนมากขึ้น แต่ก็มีบ่อยครั้งที่มันทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บ จนต้องเข้าโรงพยาบาล จากนั้นนะครับเขาก็ได้พูดถึงโรงพยาบาลไทยว่าโรงพยาบาลไทยเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาชอบมากๆเลย เขาชอบโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยมากที่สุด เพราะว่ามีราคาไม่แพง สามารถเดินเข้าออกได้โดยที่มีหรือไม่มีประกันก็ได้ เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลเร็วมาก อีกทั้งยังสามารถเข้าออกโรงพยาบาลได้ตลอดเวลา แม้ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยก็ตาม ซึ่งในคลิปของเขานะครับก็ยังพูดถึงเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารในประเทศไทยอีกว่าเปิดง่ายและก็สะดวก นอกจากนี้การใช้ซิมก็ง่ายมาก พนักงานเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีในการเปิดซิมการ์ดให้กับเขา ทุกอย่างเนี่ยมันดูง่ายไปหมด แล้วสำหรับสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ชอบเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือ เมื่อ สอง ปีแรกที่เขามาประเทศไทย เขาไม่ได้สังเกตเห็นนะครับเกี่ยวกับประเทศไทยเลยว่ามันมีมลพิษทางอากาศ ใน สอง ปีมานี้มลพิษเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่ตัวเขาไม่ค่อยชอบเลยก็คือเรื่องของถนน เขาเนี่ยคิดว่าอยากจะให้มีการเก็บขยะมากกว่านี้ โดยให้มีถังขยะมากขึ้นด้วยสำหรับการตัดสินใจของเขานะครับในการมาประเทศไทยเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว เขาบอกว่าตัวเขานั้นรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากๆ คุ้มค่าต่อการตัดสินใจ คุณภาพชีวิตของเขาในประเทศไทยมันดีกว่าคุณภาพชีวิตในอเมริกาที่เขาเนี่ยจะได้รับเป็นอย่างมาก เขารู้สึกปลอดภัย ได้ทำทุกอย่างที่ต้องการ สามารถที่จะเข้าถึงผู้คนได้อย่างง่ายดาย คนไทยเนี่ยใจดี มีความรู้สึกสงบตลอดเวลา เช่นเดียวกับที่หลายๆคนเนี่ยมักจะพูดว่า ในนาทีแรกที่คุณมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ คุณจะรู้สึกโล่งใจ ทุกอย่างเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้น เมื่อคุณรู้ว่าในตอนนี้คุณกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว และเขาก็นึกไม่ออกเลยว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่เขาเนี่ยพูดได้อย่างไร นอกจากพวกเขานั้นจะลองมาสัมผัสด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของครูสาวชาวอเมริกันที่ย้ายมาอยู่ไทยนะครับ และเขาเนี่ยได้ออกมาพูดถึงการตัดสินใจในการย้ายมาอยู่ในประเทศไทยของเขา แน่นอนว่าหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับของครูสาวชาวอเมริกันได้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่า YouTube ก็มีความคิดเห็นของชาวต่างชาติมากมายที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ อย่างเช่นคอมเมนต์แรกเขาได้บอกว่ามันเป็นการสัมภาษณ์ที่เยี่ยมมาก เธอเนี่ยเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีที่พูดจาไพเราะและยังสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าทำไมเธอถึงย้ายมาจากสหรัฐอเมริกามาอยู่ที่เมืองไทย เขาเองเนี่ยนะครับก็ยอมรับว่ากรุงเทพมันเป็นเมืองที่น่าทึ่งและมีความหลากหลาย มีโอกาสมากมาย ที่นั่นเนี่ยคนในท้องถิ่น พวกเขายินดีที่จะให้ความช่วยเหลือผู้คนคนอื่นเสมอ หากเราเนี่ยต้องการ อีกทั้งผู้คนที่นั่น พวกเขายังเปิดกว้างในการพูดคุยกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดภาษาอังกฤษก็จะเป็นทางเลือกที่ดี และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ ก็ได้บอกว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยฉันเคยถูกลักพาตัวโดยชายสองคนในเมืองแอตแลนตา เพราะแบบนั้นประสาทสัมผัสความตื่นตัวของเขาจึงทำงานอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาเนี่ยจะไปที่ไหนก็ตาม แต่เขาก็เคยมาประเทศไทยแล้ว สามสิบ ครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเขาบอกว่าเขารู้สึกปลอดภัยมากๆที่อยู่ในประเทศไทย และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ ก็ได้บอกว่าบ่อยครั้งที่เราเดี๋ยวมักจะขยี้ชีวิตของเราในโลกตะวันตก เมื่อเธอบอกว่าครั้งแรกที่เธอก้าวลงจากเครื่องบินในประเทศไทย เธอรู้สึกเหมือนเธออยู่บ้าน จากนั้นความรู้สึกสงบก็มาเยือนชีวิตของเธอ ฉันรู้สึกว่าเขาเนี่ยหมายถึงอะไร เพราะฉันเองก็เหลือเวลาอีกสองเดือนที่จะได้ตั๋วไปเที่ยวในประเทศไทยแล้ว และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ คนนี้เนี่ยนะครับเขาได้บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นการสัมภาษณ์ที่ดี เธอเนี่ยฉลาดและก็รู้ว่าเธอต้องการอะไรในชีวิต ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ทำให้เธอเนี่ยมีความสุขได้ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์นี้บอกว่าตอนเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี ชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้ทำแบบสาวชาวอเมริกันรายนี้ เขาเสียใจในชีวิตเป็นอย่างมาก และก็ดีใจที่เห็นคนที่อายุน้อยกว่า มีแผนสำหรับชีวิตที่ดี และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ คนนี้เนี่ยเขาได้บอกว่าฉันเองก็รู้สึกปลอดภัยในประเทศไทยเป็นอย่างมาก มากกว่าสหรัฐอเมริกาถึง หนึ่งร้อย เท่า คนที่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีระเบียบเหมือนในอเมริกา แต่คนไทยเนี่ยก็ไม่ทำให้คนอื่นเศร้า และคนไทยเคารพพื้นที่ของคุณ หากคุณเคารพพื้นที่ของพวกเขา ในขณะที่สหรัฐอเมริกา ผู้คนเนี่ยมักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่ม โดยมองหาโอกาสจากคนตัวเล็ก หรือคนที่จำนวนน้อยกว่า สำหรับประเทศไทยแล้วมีคนไทยจำนวนน้อยมาก ที่พวกเขาเนี่ยจะรู้สึกอิจฉา หากคุณมีสิ่งที่พวกเขาไม่มี จนทำให้พวกเขานั้นต้องการแย่งชิงไปจากคุณ ส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดชาวต่างชาติคนนี้นะครับที่เขามาคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาไม่มีครอบครัวอยู่ที่อเมริกา เขาจะรอดูมันพังแล้วก็ไฟไหม้ไปโดยไม่เศร้าเลย และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ คนนี้เนี่ยครับบอกว่าดูเหมือนว่าประเทศที่ปลอดภัยทั้งหมดในโลกจะเป็นประเทศเอเชีย บางทีผู้คนที่นั่นพวกเขาอาจจะรักความสงบสุขมากกว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกก็ได้ ซึ่งนี่นะครับก็คือการบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเบนนาที่เป็นครูสาวชาวอเมริกัน หลังจากที่ได้มาใช้ชีวิตในประเทศไทยของเรา แล้วก็ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของเธอ ผ่านในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าอดัมปาร์เกอร์ ถึงสิ่งที่เธอเนี่ยได้คิดเอาไว้ก่อนมาที่ประเทศไทย และสิ่งที่เธอเจออะไรบ้างนะครับ และก็อะไรบ้างที่เธอเนี่ยไม่ชอบในประเทศไทย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวชีวิตของเบนนาและความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้านั้นจะเป็นเรื่องราวอะไรที่ชาวต่างชาติเนี่ยได้พูดถึงประเทศไทยอีก ต้องติดตามและรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ